แกงหน่อไม้จ้ะวันนี้
มาเราจะสวัสดีด้วยสิ
เอาเขาไว้ด้วย
ที่นายอยู่ในนี่เหรอ
เปล่า
ไม่ใครกันแน่
ก็คุยในคลิปไง
รู้เรื่อง
มีคนอยากเบาน้ำ
เลือกกินเลือกกิน
แบบนะ
แกงหน่อไม้อร่อยมากกว่านี้
โอ้โหมันคือ เยอะมันใหญ่อะ
แกงหน่อไม้สด
แซ่บหมด อืม
ต่อด้วยหอยปัง
อืม
กับน้ำจิ้มแซ่บๆ หอยหวาน หอยปัง
อร่อยไหม
น้ำจิ้มอร่อยมากเลยเธอ
แม่แซ่บไหม
ชอบมากต้องตำอะไรตอนเย็นเนี่ย
แม่ทำให้หน่อย
ทำอะไร ยังเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ยังไม่หมดเลยเนี่ย
เอ้ย
มีแต่ของอร่อย ไม่อ้วนก็ไม่รู้จะว่าไง
แม่อ้วน
นั่งดีๆมันจะตก